พี่น้องปลาหมึกย่างแซ่บๆค่ะ
เป็นแต่ปลา
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกแซ่บๆแซ่บๆปลาหมึกย่าง ปลาหมึกกระดอง
ที่วางใช่ไหม ข้าวเหนียวก็มี
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมมื้อนี้มาเบิ่ง กินปลาหมึกย่างนำกันค่ะพี่น้อง ปลาหมึกย่างกระดองค่ะพี่น้อง ลูกๆเอาปลาหมึกมาย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้ ปลาหมึกกระดองค่ะ พี่น้องเป็นแบบนี้ค่ะ ย่างปลาหมึกหนึ่งปูส้มตำค่ะพี่น้อง วันหยุดวันหยุดกันพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ค่ะ
กินยังข้าวกินยัง
ลูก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 นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ตัวนี้อันนี้สุกแล้วค่ะอันนี้สุกแล้วแล้วสุกแล้วพี่น้อง ปลาหมึกปลาหมึกย่างเหลืองเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เดี๋ยวซื้อมาแต่
พี่น้องพี่น้องพี่น้องวันหยุดค่ะลูกๆเขา
กินป่ะกินเหล้ากินเหล้าเหรอ
หากับแกล้มกันค่ะ อันนี้คือย่างเนาะค่ะเนาะนี่ย่างอยู่ค่ะนี่
เอาป่ะล่ะ กินเหล้าไหม
เดี๋ยวไปเบิ้งส้มตำพี่น้อง หอมพี่น้องหอมหอมหอมกินกับส้มตำค่ะพี่น้อง เอากลับลูกกลับเดี๋ยวมันจะไหม้ หอมหอมหอม อันนี้สดสดอยู่ค่ะพี่น้อง สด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  อันนี้ก็สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สุกแล้วเด้อค่ะนี่สุกแล้ว มีปูหนึ่งน้ำเด้อค่ะเด้อพี่น้องมีปูหนึ่ง มีหลายอย่างค่ะพี่น้อง ลูกๆซื้อมา วันนี้ วันหยุดค่ะพี่น้องวันหยุดเฮ็ด กับข้าว กับหยังไปแล้วนะพี่น้องเนาะ วันหยุดค่ะวันหยุด หมึกดองหมึกดองค่ะพี่น้องแซ่บ ย่าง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 หอม ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างเดี๋ยวไปเบิ่ง ส้มตำนะพี่น้องเนาะส้มตำส้มตำส้มตำกับปูหนึ่งค่ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องส้มตำค่ะส้มตำ ส้มตำปูม้าค่ะพี่น้อง ส้มตำปูม้าอร่อยอร่อยฝีมือลูกสาวค่ะพี่น้องฝีมือลูกสาวอันนี้ กะปูหนึ่งค่ะพี่น้องปูมาหนึ่ง วันนี้กินของทะเลกินของทะเลอาหารทะเลค่ะพี่น้องวันนี้อาหารทะเล ปูนึ่งปูนึ่งมีปูนึ่งแล้วก็ตำปูม้า ตำปูม้าแล้วก็มีตำปลาร้าพี่น้องตำปูปลาร้า ขนมจีน บัดที่นี่ก็ นี่พี่น้อง หอยนางรมพี่น้องหอยนางรมหอยนางรมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หอยนางรมหวานหวานพี่น้องหอยนางรมหวานหวานมื้อนี้กินของทะเลค่ะพี่น้อง ปลาหมึก หอย หอยใหญ่ๆหอยใหญ่ๆหอยนางรมตัวใหญ่ๆพี่น้อง เป็นตะหวานเป็นตะหวานพี่น้อง หอยนางรมแล้วก็หนึ่งปูเนาะพี่น้องเนาะ หอยนางรมพุ่นน่ะพี่น้องกฐินบ่มียอดติเอากินฟักนี่บ่ฟักกฐินนี่บ่ <laughs> พี่น้องหลายคักหลายคักพุ่นน่ะกฐินพี่น้อง กฐินกฐินนี่ผักพี่น้องผัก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  ผักแก้มผักแก้ม มีเบิดทุกแนวค่ะพี่น้อง ผักแก้มผักแก้ม แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง ตำปูปลาร้า
รสชาติตรงนี้แล้ว
ปลาร้าบอง
พริกแห้งมันเผ็ดตั้งแต่
อันนี้ผัก
ไอ้ผสมสีเนี่ย
แป้นดองพี่น้องส้มผักแป้น ฝีมือยายเจอาเด้อพี่น้องนี่ ยายเจอา สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามคือผู้เฮ็ดเด้อนี่พี่น้อง ส้มผักแป้นนี่ เจว่า ส้มผักแป้นยายเจอาได้เจว่า งามคือคนเฮ็ดบ่เจว่า หันข่อยถ่ายให้เจ้าเบิ่งเจ้าใส่ข่อยจักร้อยก่อ ถ่ายยายเจอา ฮะ เจ้าเสียข่อยเท่าใดข่อยสิถ่ายให้เบิ่ง เจ้าบ่ให้เจ้าบ่โอนมาข่อยก็บ่ถ่ายให้เบิ่ง นี่หอยหอยหอยมามากินกับน้ำลำไย หอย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 ปูกุ้งปลาครบพี่น้องมื้อนี้ส้มตำ ปูม้า วันรวมญาติมาบ้านน้องสาวคือเก่าพี่น้อง มาเที่ยวบ้านน้องสาว วันหยุดวันหยุดวันหยุด กินอาหารทะเลค่ะพี่น้อง กินอาหารทะเลส้มตำปูปลาร้าส้มตำปูม้า มีเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้อง ที่อย่างนั้นพักอย่างนั้น คะน้าดองนะ
บ่
คะน้าสด โอ้คืองามค่ะแท้ พี่น้องตะหวานบ่พี่น้อง เอามากินกับอัน ยังก็ได้ตัวเนาะ กินยังก็ กับยังก็ได้ตัว ว่าแต่ มันผักกินกับยังก็ได้ตัวว่าแต่มันผักเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ หนึ่ง มาหนึ่งมา หอยปูกุ้งปลาครบหมดทุกอย่าง อร่อยอร่อยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อนี้ มากินข้าวบ้านน้องสาวค่ะ ข้าวบ้านน้องสาว
วันนี้วันเชงเม่ง วันเชงเม่งก็เลยได้กินอาหารทะเล
<laughs> ร่วมญาติค่ะพี่น้องมาร่วมญาติ ข้าวบ้านน้อง แต่น้ำลำไยพี่น้องเลี้ยงอารามเลย <laughs>
เรายังอ่ะถูกไหมอ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกกำลังย่าง
595 อันนี้
95
เลขหน้าสามตัว
อ๋อ สองตัวล่างสามตัวบนยังไม่ออก
แนวมันแสบก็มูล ของทะเลคือปลาหมึกย่างมันกินง่ายมันบ่ได้ปอกได้แกะ แต่ว่าปูนี่มันได้แกะ พี่น้อง มันต้องแกะ มันกินยาก ต้องแกะต้องแงะ สดๆเลยพี่น้อง มันแน่น ขนาดกรอบๆ ส้มตำปูมาแซ่บๆค่ะพี่น้องมามามา แซ่บลงกันค่ะพี่น้อง จ้ะ เอาผักมาคุยกันนะ จานเด่นจานผักพี่น้อง ครบผักทุกอย่าง ไปถูกหวยเนาะคือเสียงดังเถอะนะ ลูกได้ดิด ได้ดิดกินกับส้มตำ ถูกกินหรือถูกอย่างเนาะคือเสียงดังเถอะเนาะบ้าน พี่น้องเอ้ยส้มตำบักหุ่งเฮิม แซ่บคัก ปลาดุกย่างปลาย่าง
เว้ยจะแดง ปากกานั่นเอาอีกแล้วเห็นป่ะ
ไม่ได้ปิดอ่ะ ข้าวปุ้นกับส้มตำแซ่บคัก
หนึ่งหมดเอ้ยมีคนซื้อหนึ่งสองสอง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อส้มผักคือแซ่บคักแท้
เอาก็เป็นไก่ใส่ แล้วพริกด้วยไก่ลูกตำไง ไก่หนีบขึ้นพริก นั่นแหละ
พี่น้อง ค่ะ ส้มผักยายเจอา เจว่า ฝีมือยายเจอาได้นี่ งามบ่ จ้ะ ก็ปลาแดกบอง แซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ได้ผ่านไปแล้วค่ะกล่องมา ก็เลยถือเอา ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยรับชมกับดูว่าจะคลิปนะพี่น้องเนาะ มาสับสานกันค่ะ มันเป็นน่าแซ่บ ลูกเด็ดเด็ด กินก็ส้มตำ ถือกันค่ะ ตำปูมา อย่างนี้มันต้องขี้เกียจแกะ มันกินยาก ปูน ก็ได้ว่าปืน อ๋อ สำพักย่ายเกอาคือแซ่บแท้เกว่า สำพักงามมวยรวยคือเจ้าของอะไรเกว่านี่ แซ่บ แซ่บครับ ตำปูมาพี่น้อง นี่มันยอดบักกะทิน มันยอดนี่ เอามีหอยสตอบัดนี้สตอก็มีบัดนี้สตอยังก็ส้มตำบัดนี้ พี่น้อง
หาเลยเนาะ
สตอสตอสตอ น้องมีหัดชะอม กินแต่ของอ่ะ หอมๆใส่กันใช่ไหม
หอยนางรมไม่มีเครื่อง
อืม เต็มถุงเลย
หืม อ๋อ เออว่าไปล้างอยู่ อ๋อมีอยู่ลืมไม่เห็น
อืม เด็กเครื่องหอย จ้ะ มีครบบันกัน จ้ะ อืม แซ่บเป็นชุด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 ด้วยก็เห็นแบบ ขมิ้นอ่อนขมิ้นอ่อน
ไกลไกล ไกล โอนตังค่าล้างแอร์หน่อยเสร็จแล้ว เท่าไหร่นะ400นะ1207
เพิ่มเพิ่มเพิ่มน่ะ มะม่วงก็ขนมจีน
ลกขนมอีกด้วยนี่ ลกขนมอีกแล้วเห็นแบบไม่ได้
อืมไป
เอาหนูก็
เออ แล้ว ว่าแล้วยังเห็ดอีกอยู่บ่ขนมเค้ก
ลูกไผ่เพิ่นบ่ว่างมื้อนั้นเราสิไปงานซื่อๆแต่ก็เราสิเฮ็ดให้
สิได้อีกว่าซั่นน่ะสั่งเอามา ว่าจังว่า
แต่ล่าสุดนี่ก็เฮ็ดใหม่นี่มื้อนั้นก็สิไปงานก็สิไปเฮ็ดใหม่
จะไป จะไปเฮ็ดบุญนะ
ระยองก็ไปแจกทานที่ระยอง
จะไปทำบุญ
แต่ก็ได้สั่งเรา
พี่น้อง พี่น้องปู กินปูก็ส้มตำบะ แซ่บอยู่พี่น้องมั้งแกะยากขี้คร้านแกะ
กินรับเลย3936เหมือนรู้ว่าจะออก
คร้านแกะ ปูสดๆ
กินโชว์ กด 6 3 6 3
พี่น้อง อยากกินส้มตำกับปูผักไทยบ้านพี่น้อง
เดี๋ยวอาจจะแบบกินที่กูเนี่ย
เฮ็ดไปกินไปพี่น้อง
ตาม
ขออีกหลายพี่น้อง
ตามไม่เคยหนวด
ให้บาทมาถ่ายคลิปก่อนค่ะพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ค่ะบ้าน คักว่าบัน แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ปูหนึ่งสดๆหวาน อันนี้ก็หอยนางรมหอยนางรมหวานหวานพี่น้อง คลิปนี้กินของทะเลพี่น้อง กับเขามาบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องก็เขามาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อยายวาดนั่งกินเล่นๆท่าค่ะพี่น้อง นั่งกินถาลูกถาหลานนั่งกินเล่นไปเรื่อยๆลูกหลานกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายวาดบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะเด้อมานั่งกินค่ะพี่น้องมากินขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยายวาดเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งดำให้ยายวาดด้วยเด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของยายวาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็กินส้มตำกับ ของทะเลกับส้มตำปูม้า นึ่งปูม้า กับข้าวหลายอย่างค่ะพี่น้องกำลังเฮ็ดมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะ สวัสดีนะคะ
แม่มดผักเนี่ย
ตอนนี้อยู่ชั้นไหน
ผักไหมเนี่ย
บุญผะเหวดนะบ้านเฮาเยอะนี่
ไหนก็ตักเอาข้าวเลยนะ
ม่วนแหละ
ข้าวเดี๋ยวก็มีนะ